ความมหัศจรรย์ของสมเด็จบางขุนพรหม เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้คือเรื่องจริง ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งรู้จักกันแถวอยู่ในย่านตลาดพลูกรุงเทพนะครับ เขาเป็นช่างตัดผมแล้วก็มีสมเด็จบางขุนพรหมอยู่องค์หนึ่งแต่ว่าเป็นพระที่แตกนะครับแตกเขาเรียกว่าแตกสะพายแล่ง แต่กระแต่กันนั้นพวกเซียนก็มาให้ในสมัยนั้นพศสองพันห้าร้อยสามสิบเซียนก็มาให้ประมาณ สามแสน ได้ ช่างตัดผมก็ต้องการที่จะขยายร้านให้ใหญ่ขึ้นต้องการที่จะขายสมเด็จบางขุนพรหมเพื่อที่จะเอาเงินมาขยายร้านตัดผม แต่ว่าเมื่อเซียนมาแล้วทุกครั้งที่ไปหยิบบางขุนพรหมพระบางขุนพรหมบนหิ้ง เขาก็ต้องมีอันเป็นไปนะครับมีอันเป็นไปคือก้าวขาไม่ออกตาค้าง ตาค้างพูดไม่ได้ลิ้นจุกปาก เป็นอยู่อย่างนี้นะครับสองครั้งสองครั้งสองคราที่จะขายพระสมเด็จบางขุนพรหม แต่ก็ไม่สามารถที่จะขายได้ ดังนั้นเขาก็เลย เปลี่ยน เปลี่ยนใจที่จะที่จะไม่ขายบางขุนพรหม เอาไว้บูชาบนหิ้งนั้น ก็ทำให้เขากิจการก็ก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงหมายความว่าเขา ตั้งใจที่จะขาย แล้วก็สมัยนั้นก็ยังไม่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 น่าจะแพงมากนักแต่ว่าเป็นพระที่มีตำหนิแต่ความศักดิ์สิทธิ์นั้น มากด้วยความศักดิ์สิทธิ์โดยแท้จริงเป็นพระสมเด็จแท้นะครับสมเด็จบางขุนพรหม เจ้าของเนี่ยเดินเข้าไปหยิบมาที่เพื่อที่จะนำเอามาขาย และทุกครั้งก็เป็นอย่างนี้นะครับ ปากเบี้ยว ตาค้างลิ้นจุกปากเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ทุกเป็นอย่างนี้สองครั้งสองครั้ง อ่าเลยเมียเขาก็บอกว่าเออพี่อย่าไปขายเลยท่านโอ้มีความศักดิ์สิทธิ์มากแบบนี้อย่าขายเลยถ้าเราก็เอาไว้บูชาเถอะเอาไว้บูชาก็เอาบูชาบนหิ้งนั่นแหละ แต่ว่าเก็บไว้อย่างดีก็บูชากิจการก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับดีขึ้นเรื่อยๆอ่าเป็นที่ อ่าเป็นที่น่าอัศจรรย์มากยิ่งนักเพราะว่าสมเด็จบางขุนพรหมเป็นพระที่ มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองตระกูลสมเด็จทุกๆตระกูล ก็มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เลื่องลืออยู่แล้วนะครับอันนี้ เราปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบอันนี้ก็คือเรื่องจริงที่ปรากฏขึ้น กับช่างตัดผมในย่านตลาดพลูซึ่งผมก็ได้รู้จักเขา แล้วก็ได้เคยไปมาหาสู่พูดคุยกันนะครับแล้วก็เขาก็อยากจะขายสมเด็จที่ว่านี้แต่สมัยนั้นก็เป็นสมเด็จที่แตกนะครับแตกแล้วก็เหมือนว่าจะ ทากาวไว้แต่ว่า มีความ ทากาวแล้วก็ก็ก็เข้าที่เข้าทางนะครับมีความสวยอยู่แต่ว่าสมัยนี้เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้แต่ว่าความศักดิ์สิทธิ์นั้นเหนือ ยิ่งกว่าความศักดิ์สิทธิ์โดยแท้จริงนะครับพระสมเด็จผู้ใดมีไว้ควรจะรักษาไว้ให้ดีนะครับตั้งใจที่จะขายก็ขายไม่ได้นะครับโอ้ สมเด็จโตท่านก็คงไม่ให้ขายนะครับ ก็ ให้มีอันเป็นไป มีปากเบี้ยวลิ้นจุกเดินไม่ได้เดินไม่ออกนะครับอันนี้เป็นความมหัศจรรย์ยิ่งนัก เป็นความมหัศจรรย์อย่างอย่างมากเลยนะครับก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังว่าพระสมเด็จแท้ๆนั้น คือมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวผู้ใดมีไว้ก็ต้องรักษาไว้ให้ดีนะครับพระสมเด็จเป็นทรัพย์แผ่นดินหายากมากนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ